สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สมุดภาพตำนานโลก วันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปสำรวจโลกแห่งความลี้ลับเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในประเทศไทยของเราเอง ประเทศไทยไม่ได้มีแค่รอยยิ้มและวัดอาราม แต่ยังมีเรื่องราวลึกลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้มากมาย และวันนี้เราจะมาเปิดเผย 10 อันดับ SCP ที่น่าสนใจจากประเทศไทย ที่จะทำให้คุณต้องทึ่งและขนลุกไปพร้อมๆกัน จากตำนานโบราณสู่ความเชื่อพื้นบ้าน และเรื่องเล่าสยองขวัญส่งต่อกันมาช้านาน ทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิด SCP ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและน่าค้นหาอย่างไม่น่าเชื่อ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเปิดประตูสู่โลกแห่งความลึกลับ SCP Foundation สาขาประเทศไทยพร้อมกันเลย อันดับที่ 1 SCP-003-TH ไม้เลื้อยกินคน ลักษณะภายนอกเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีความสามารถเคลื่อนไหวที่จับสิ่งมีชีวิตเป็นอาหาร โดยใช้เถาวัลย์ที่แข็งแรงและแหลมคม เถาวัลย์เหล่านี้สามารถพันรอบเหยื่อและบีบรัดจนขาดอากาศหายใจ นอกจากนั้น SCP ตัวนี้ยังสามารถปล่อยสารเคมีที่ทำให้เหยื่อสลบหรือเป็นอัมพาตได้อีกด้วย ความอันตรายนั้นสามารถฆ่าและกินมนุษย์ได้อย่างรวดเร็วและโหดเหี้ยม นอกจากนี้ยังสามารถเลียนแบบเสียงต่างๆ เพื่อล่อลวงเหยื่อให้เข้ามาใกล้ได้อีก สถานะในตอนนี้กักกันอย่างเข้มงวดในพื้นที่ปิดที่ควบคุมสภาพแวดล้อม มีการตรวจสอบและกำจัดต้นอ่อนที่อาจเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ข้อมูลเพิ่มเติมของ SCP ตัวนี้นั้น ถูกค้นพบในป่าลึกทางภาคเหนือของประเทศไทย หลังจากที่มีรายงานการหายตัวไปของชาวบ้านจำนวนมาก การกักกัน SCP ตัวนี้เป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากมันสามารถเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว อันดับที่ 2 SCP-005-TH ฝาแฝดตัวติดกัน ลักษณะเป็นฝาแฝดชายหญิงที่มีร่างกายเชื่อมติดกันตั้งแต่กำเนิด และสามารถสลับจิตควบคุมร่างกายได้ทุกๆ 24 ชั่วโมง พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและบางครั้งก็ขัดแย้งกัน ความอันตรายนั้นไม่เป็นอันตรายโดยตรง แต่การสลับร่างอาจทำให้เกิดความสับสนและไม่แน่นอนในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าพวกเขาอาจจะพยายามหลบหนีหรือทำร้ายตนเอง สถานะตอนนี้อยู่ในการดูแลของสถาบัน SCP เพื่อการศึกษาและการสังเกต พวกเขาได้รับการดูแลด้านสุขภาพจิตอย่างใกล้ชิด ข้อมูลเพิ่มเติมของ SCP ตัวนี้ถูกพบเมื่อพวกเขาอายุ 10 ปี หลังจากที่พ่อแม่ของพวกเขาไม่สามารถรับมือกับความผิดปกติของเขาได้อีกต่อไป การสลับร่างกายของพวกเขาทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับจิตสำนึกและตัวตน อันดับที่ 3 SCP-007-TH หญิงชราดูดชีวิต ลักษณะภายนอกหญิงชราที่มีความสามารถดูดพลังชีวิตจากผู้อื่นผ่านการสัมผัสร่างกาย เพื่อรักษาชีวิตและความวัยเยาว์ของตนเอง เหยื่อที่ถูกดูดพลังชีวิตจะรู้สึกอ่อนเพลียและแก่ชราลงอย่างรวดเร็ว ความอันตรายนั้นสามารถทำให้เหยื่ออ่อนแอและเสียชีวิตได้ หากไม่ได้รับพลังชีวิตใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอ เธอก็จะแก่ชราลงอาจจะเสียชีวิตได้ สถานะกักกันในตอนนี้ถูกกักกันในห้องระบบที่มีป้องกันระบบสัมผัสทางกาย เธอได้รับอนุญาตให้ดูดพลังชีวิตจากบุคลากรระดับดีในปริมาณที่จำกัดเพื่อรักษาชีวิตของเธอไว้ ข้อมูลเพิ่มเติมของ SCP ตัวนี้นั้น อ้างว่าเธอเคยเป็นหมอตำแยในสมัยโบราณ และได้รับความสามารถนี้จากการทำพิธีกรรมลึกลับ อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถพิสูจน์คำกล่าวอ้างของเธอได้ SCP-009-TH หุ่นจำลองกายวิภาค ลักษณะภายนอกนั้นเป็นหุ่นจำลองกายวิภาคขนาดเท่าคนจริง ทำจากพลาสติกและวัสดุสงเคราะห์อื่นๆ มีความสามารถในการเคลื่อนไหวและฟื้นฟูตัวเองได้เมื่อได้รับบาดเจ็บ แม้จะถูกทำลายอย่างรุนแรง มันก็สามารถประกอบชิ้นส่วนกลับคืนมาได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ความอันตรายนั้นแม้โดยทั่วไปจะไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าว แต่ความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองทำให้ยากต่อการควบคุม หากหลุดออกไปอาจสร้างความตื่นตระหนกและอันตรายให้กับผู้คนได้ สถานะกักกันในตอนนี้นั้นถูกกักกันในห้องที่ล็อกอย่างแน่นหนาและ มีการตรวจสอบความเสียหายเป็นประจำ บุคลากรที่เข้ามาในพื้นที่กักกันต้องสวมชุดป้องกันเพื่อป้องกันถูกทำร้าย ข้อมูลเพิ่มเติมของ SCP ตัวนี้นั้นถูกพบในโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งในกรุงเทพหลังจากที่มีรายงานระบุว่าหุ่นจำลองกายวิภาคเคลื่อนไหวได้เองตอนกลางคืน อันดับ 5 SCP-001-TH พลายกระซิบมีลักษณะภายนอกเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในกระทงและจะปรากฏตัวในคืนวันลอยกระทงเพื่อล่อลวงผู้คนให้เข้าไปในน้ำโดยใช้เสียงเพลงและแสงไฟจากกระทงอันตรายนั้นสามารถทำให้ผู้คนจมน้ำเสียชีวิตได้โดยเฉพาะเด็กผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นสถานะตอนนี้ถูกกักกันโดยการเก็บกระทงไว้ในที่ปลอดภัยและมีการเฝ้าระวังในคืนวันลอยกระทงเจ้าหน้าที่จะคอยตรวจสอบบริเวณแหล่งน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนตกเป็นเหยื่อข้อมูลเพิ่มเติมของ SCP ตัวนี้นั้นเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องผีพายในวัฒนธรรมไทยมีรายงานการพบเห็น SCP-001-TH ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศโดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำและแหล่งน้ำอื่นๆอันดับที่ 6 SCP-013-TH คำสาปโพทองคำ ลักษณะเป็นต้นโพทองคำที่สามารถสาปแช่งผู้ที่ทำร้ายหรือขโมยของมันให้เกิดเหตุการณ์โชคร้ายต่างๆเช่นอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือสูญเสียทรัพย์สิน อันตรายไม่เป็นอันตรายโดยตรงแต่คำสาปอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินและยังสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่รับผลกระทบสถานะในตอนนี้ถูกปลูกและดูแลรักษาอย่างดีภายในพื้นที่ของสถาบัน SCP มีการกำจัดการเข้าถึงและห้ามไม่ให้บุคลากรภายนอกสัมผัสหรือทำลายต้นโพ ข้อมูลเพิ่มเติมของ SCP ตัวนี้นั้นถูกพบในวัดร้างแห่งหนึ่งภาคอีสานของประเทศไทยเชื่อกันว่าต้นโพนี้ได้รับการปลุกเสกด้วยคาถาอาคมโบราณ อันดับที่ 7 SCP-015-TH ปลาคาร์ฟจุดเดือด ลักษณะปลาคาร์ฟที่มีความสามารถในการเพิ่มอุณหภูมิของน้ำโดยรอบจนถึงจุดเดือดได้อย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำในบริเวณนั้นเดือดพล่านเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต อันตรายสามารถทำให้เกิดไฟไหม้รุนแรงเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ รวมถึงมนุษย์หากสัมผัสกับน้ำที่ SCP ตัวนี้นั้นทำให้เดือด สถานะในตอนนี้ถูกกักกันในบ่อที่มีระบบควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวด มีการติดตั้งระบบระบายความร้อนและเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเดือดและ SCP ตัวนี้หลุดออกไปได้ ข้อมูลเพิ่มเติมของ SCP ตัวนี้ถูกพบในบ่อน้ำพุร้อนแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษากลไกที่ทำให้ SCP ตัวนี้สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ อันดับ 8 SCP-025-TH หุ่นผีมโนรา ลักษณะภายนอกเป็นหุ่นละครเงาหนังตะลุงที่สามารถเคลื่อนไหวและแสดงท่าทางได้เอง เชื่อกันว่ามีวิญญาณของนักแสดงมโนราสิงสถิตอยู่ หุ่นนี้มักจะแสดงท่าทางร่ายรำและร้องเพลงมโนราโดยที่ไม่มีผู้ควบคุม อันตรายนั้นไม่เป็นอันตรายโดยตรง แต่อาจทำให้ผู้พบเห็นเกิดความหวาดกลัวได้รับผลกระทบทางจิตใจจากการรับรู้ถึงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ นอกจากนี้หุ่นยังสามารถแสดงอารมณ์และตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกได้ ซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือหวาดผวาในที่พบเห็น สถานะในตอนนี้ถูกเก็บรักษาไว้ในห้องที่มีการควบคุมความชื้นและอุณหภูมิ เพื่อรักษาสภาพของหุ่นให้มีการบันทึกการแสดงของหุ่นนี้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างวิญญาณและวัตถุ อันดับที่ 9 SCP-066-TH ขอนไม้ดูดวิญญาณ ลักษณะนั้นเป็นขอนไม้ขนาดเล็กที่ดูธรรมดา แต่มีความสามารถในการดูดพลังชีวิตจากสิ่งมีชีวิตที่สัมผัสกับมันได้ ผู้ที่สัมผัสจะรู้สึกอ่อนเพลียและร่างกายเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ SCP ตัวนี้ยังสามารถเปล่งเสียงดนตรีและคำพูดที่เป็นปริศนาออกมาได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของผู้ที่ได้ยิน อันตรายนั้นสามารถทำให้เหยื่ออ่อนแอและเสียชีวิตได้ หากสัมผัสเป็นเวลานานเสียงและคำพูดที่เปล่งออกมาอาจทำให้เกิดความสับสนและกังวล สถานะในตอนนี้ถูกกักกันในห้องที่หุ้มด้วยวัสดุกันกระแทก เพื่อป้องกันการสัมผัสโดยบังเอิญ มีการกำจัดการเข้าถึงและอนุญาตให้บุคลากรได้รับอนุญาตเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในพื้นที่กักกันได้ มีการบันทึกเสียงและคำพูดของ SCP ตัวนี้ที่เปล่งออกมาเพื่อวิเคราะห์และถอดรหัส อันดับที่ 10 SCP-087-TH ขนมปังคนเป็น ลักษณะภายนอกเป็นขนมปังชนิดหนึ่งเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะทำให้ผู้บริโภคร่างกายเปลี่ยนเป็นขนมปังอย่างช้าๆ เริ่มจากผิวหนังแข็งและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล จากนั้นอวัยวะภายในจะค่อยๆเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเนื้อขนมปัง กระบวนการนี้จะใช้เวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจะยังคงมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา อันตรายนั้นเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างร้ายแรง กระบวนการเปลี่ยนแปลงขนมปังนั้นเจ็บปวดและทำให้เสียชีวิตในที่สุด นอกจากนี้ SCP ตัวนี้ยังสามารถแพร่กระจายไปยังผู้อื่นได้ผ่านการสัมผัสร่างกายของผู้ที่ได้รับผลกระทบ สถานะกักกันในตอนนี้อยู่ในตู้เก็บอาหารที่ล็อกอย่างแน่นหนา และมีการจำกัดการเข้าถึง มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดนำ SCP-087-TH ออกไปบริโภค และมีการศึกษาเพื่อหาวิธีรับมือกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ และก็จบไปแล้วกับ 10 อันดับ SCP ที่น่าสนใจจากประเทศไทย ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคุณจะสนุกและได้รับความรู้ใหม่เกี่ยวกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติของบ้านเรา และประเทศไทยยังมีอีกหลายเรื่องราว SCP ที่น่าค้นหาอีกมากมาย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอีกด้วย ฝากติดตามช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ